สวัสดีครับแบงค์ Honda นะครับ วันนี้แบงค์จะพาลูกค้ามาดูตัวนี้เลยครับ เป็น Honda Civic เป็นตัว New นะครับที่ Minor Change มาแล้ว คันนี้ที่ลูกค้าเห็นนะครับจะเป็นตัว Civic เครื่อง 2000 นะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์ eHev นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น eHev EL Plus นะครับ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับ สีที่ลูกค้าเห็นตรงหน้านี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สวยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแบงค์จะดูว่า คันนี้มีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลย ไฟหน้าจะเป็น LED ทั้งหมดนะครับ หรือว่า Full LED นั่นเอง ก็คือไฟ Daylight ไฟส่องสว่างปกติ ไฟสูงนะครับ รวมถึงไฟเลี้ยวด้วย แล้วก็คันนี้นะครับ ลูกค้า ซื้อเพิ่มในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมาจากตัวโรงงานเนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับสำหรับรุ่น New Civic แล้วก็ตัวกระจังหน้าจะเป็นทรงใหม่ จะมีช่องลมตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์มาให้หน้าหลังนะครับ เซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุด ก็คือด้านข้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ด้านบนตรงกระจังหน้า 2 จุด แล้วก็ด้านข้างอีก 1 จุดนะครับ โลโก้อันนี้จริงๆนะมันจะเป็นสีเงิน แล้วก็จะเป็นกรอบสีฟ้า คันนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับ เป็นโลโก้สีดำของ Honda เป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือสีน้ำเงินนะครับ ล้อแม็กนะครับ ถ้าลูกค้าสังเกตจะเป็นลายเดียวกับตัว EL Plus หรือว่าเครื่องยนต์เทอร์โบนั่นเอง จะเป็นลายนี้นะครับ หรือลูกค้าบางท่านจะเรียกว่าลายดอกไม้ จะเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับ คันนี้ชุดแต่งที่ลูกค้าเห็นนะครับ ลูกค้าซื้อเพิ่มทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือตรงนี้ จะเป็นชุดแต่ง โมดูโลนะครับ สเกิร์ตรอบคัน สเกิร์ตรอบคันนี้จะมีทั้งหมด ด้านข้างด้านหน้าด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับ คิ้วซุ้มล้อนะครับ ก็จะเป็นของ Civic ตรงรุ่นแล้วก็เป็นของแท้ แล้วก็ Honda Lane Watch นะครับ ที่ Honda เรายังให้มาทุกรุ่นเลย ประตูมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโครเมียม เหมือนกันกับรุ่น RS เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเทอร์โบจะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลย ส่วนสเกิร์ตชิ้นหลังจะมีโลโก้ Modulo ให้ลูกค้าตรงนี้นะครับ สเกิร์ต Modulo เนี่ยจะเป็นสีดำ เป็นดำเงานะครับ จะตัดกับสีตัวรถ ถ้าเป็นสีขาวก็จะเห็นชัดหน่อย แล้วก็อันนี้ชุดกันชนด้านหลัง อันนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับ มันจะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น เป็นสีดำเงาเหมือนกัน เซ็นเซอร์ด้านหลังมาพร้อมกัน 4 จุดนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีโลโก้คำว่า eHev อยู่ที่ฝากระโปรงท้ายนะครับ ฝากระโปรงท้ายจะไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ แต่จะเป็นโช้ค ลูกค้ากดแล้วเขาก็จะเด้งขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ แต่เวลาลูกค้าปิดลูกค้ายังต้องใช้มือปิดลงมาอยู่ ถาดท้ายนะครับม่านบังแดด ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉิน ร่ม ถังขยะ ถาดท้าย ถ้าเป็นรุ่น eHev ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว City Civic หรือว่า HRV จะไม่มียางอะไหล่นะครับ แต่จะมีชุดซ่อมยางให้ด้านล่าง เวลาปิดก็ยังใช้มือปิดเหมือนเดิมนะครับ สีน้ำเงินสวยมากนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวแบงค์พาไปดูด้านใน ด้านในแผงข้างประตูนะครับ ตรงนี้ที่เราผู้ขับขี่จะใช้วางเท้า ก็จะเป็นแบบ soft touch นะครับ กระจกควบคุมออโต้2บานนะครับ คู่หน้าแต่ว่าบานอื่นจะเป็นไฟฟ้าแบบปกตินะครับ ที่ปรับกระจกนะครับ ที่ล็อกรถ ปรับกระจกแล้วก็พับกระจกนะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นตัวแป้นเท้าสปอร์ตนะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างเท้า ไฟส่องสว่างเท้าจะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคิ้วบันได LED นะครับ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือปรับได้ 8 ทิศทาง เบาะหนังจะเป็นหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีเทาๆขาวๆแบบนี้นะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็กรอบช่องแอร์ตรงนี้จะเป็นสีดำเงา ตรงก้านไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้จะเป็น Honda Lane Watch เมื่อลูกค้ากดนะครับ ภาพจะขึ้นที่ด้านตรงจอตรงกลาง กดอีกครั้งหนึ่งก็จะปิด หรือลูกค้าจะใช้วิธีการเปิดไฟเลี้ยวก็ได้นะครับ จะช่วยมองในเรื่องของมุมอับด้านซ้ายได้ดีนะคะ จะบอกว่าได้ดีจริงๆพวงมาลัยอย่างที่แบงค์บอกเมื่อสักครู่นี้จะเป็นแบบ multifunction ทั้งหมดนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นการควบคุม Entertainment ทั้งหมดเกี่ยวกับตัวเครื่องเสียงวิทยุ ส่วนด้านขวาจะเป็นในเรื่องของตัว Honda Sensing นะครับ ก็จะมีตัว Cruise Control นะครับ แล้วก็ตั้งระยะห่างจากคันหน้าได้ทั้งหมด 4 ระดับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวควบคุมให้รถอยู่ในช่องทางเดินรถนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ แล้วก็ตัวจอทัชสกรีนตรงนี้นะครับ ก็สามารถต่อบลูทูธได้ Android Auto นะครับ หรือว่าตัว Apple CarPlay คันนี้ติดตั้งเป็นในเรื่องของตัวกล้อง Modulo กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับ จะเข้ากันกับตัวกระจกรถจะไม่เกะกะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแท้เหมือนกัน ตรงคอนโซลด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นแผงแอร์ เป็นรังผึ้งยาวไป แต่ว่าช่องแอร์จะออก3ช่องนะครับ ด้านหน้า 1 2 แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็น 3 ส่วนด้านคนขับจะอยู่ขวามือสุดนะครับ เป็นแอร์ออโต้ มีช่องเสียบ USB ให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็ตัว power outlet ตัวนี้จะมี wireless charge มาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีช่องวางแก้วให้ 2 ช่อง โหมดการขับขี่นะครับ ลูกค้าสามารถปรับได้เป็น Econ Mode Sport หรือว่า Normal นะครับ แล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold Auto Brake Hold กับเบรกมือไฟฟ้านี่ค่อนข้างจะสะดวกสบาย ตัว Brake Hold ลูกค้าจะใช้ในกรณีที่รถติด หรือว่ารถติดไฟแดงนะครับ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกเลย ระบบเขาจะหยุดรถให้อัตโนมัติ แล้วก็เมื่อที่ลูกค้าจะเดินหน้า ก็สามารถเหยียบคันเร่งได้เลยนะครับ แผงด้านในจะเป็นสีดำเงาตรงนี้นะครับ รวมถึงด้านข้างด้วย แต่ว่าจะยังไม่มีไฟ ambient light เหมือนรุ่น RS นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch เหมือนกัน มีช่องเก็บของ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เก็บแว่นตา แว่นกันแดด หรือแว่นสายตาสำหรับผู้ขับขี่หรือว่าคนนั่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะกว้าง แล้วก็มีช่องเสียบ USB 2 ช่องนะครับ มาพร้อมกับแอร์ตอนหลัง แล้วก็ตรงนี้ เวลาถ้าลูกค้านั่งสองฝั่งก็จะมีที่วางแขน แล้วก็ที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ มันอะไร ดอกเบี้ย 0.99 ไหม
ใช่ ไม่ไม่ EHEV
eHev
1.99
1.99 Exclusive เนาะ
ใช่
โอเค
หรือเปล่าวะ เอ๊ะรู้แต่ว่า
พี่เช้าดูให้หน่อย
ใช่ เอ๊ะ ไม่ใช่
น่าจะ Exclusive ไหม Ultimate มันจะเป็นของ City eHev จะบอกโปรโมชั่นแล้วเหนื่อย ร้อน
ลูกขับไปข้างนอกมันมองไม่เห็นเนี่ยสีอะ eHev Exclusive 1.99
โอเค